เนี่ยถ่ายเอาคนรอ ไหนไหนไหนฝีมือไหนไหน
เราต้น อยู่นู่น
นั่นเฮาว่าแล้วเฮาเห็นอยู่พุ่น สวัสดีครับปูเตี้ยว่าอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไปแล้วล่ะ
เอาแม่ไปเอากับอันนั้นลงมา อันสีดำนะบ่มีเบิดเบิดล้านเลยได้เอาอันนี้ สีดำไม่มีขาย ทำอะไรนี่วงกบบ่
ประตู สามฝั่ง
อืม
โอ้ยสวัสดีคุณยายกับคุณปู่ก่อน
โอ้ช่าง ช่างมัน
สวัสดีจ้าข้าก่อน
สวัสดีครับ โอ้ทาสีแล้วเป็นของใหม่เลยตัวนี้
สวัสดีข้าก่อน
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ตัวใดตัวใดของเก่าทาสี
นี่เลยสองอันนี่เลย
อ่าของเก่าบ่นี่
อืมของเก่าที่
โอ้ยนี่แหละช่างขนาดเลยผ้ากับบิดสีลงมา
สีเย็นบ่ สีมอดบ่เลย
อืมเพิ่นได้ยาเยอะแยะบ่นี่ไอ
แมงภูแมง แมงภู
ได้ยาเยอะแยะบ่นี่
ไม่ไม่เลย
อืม
ธรรมศาสตร์
อืม
โตมาเถอะเฮียนตะวันคิดบ่
เออเซียวจิตตัวเอาไป
บ่เป็นหยังทาสีทำไมที่เราหั่นล่ะ
อืม แต่ว่าเฮ็ดอันนี้ใส่นี่งามกว่าเนาะ
ต้องใส่สีห่อใดอันผู้ดี
ใช่แต่นั่นเลย
อันนี้บ่ เท่าไหร่กันเนาะนี่
ตัวนี้บ่
สี่ร้อยกว่าบาทบ่
บ่แม่นแล้วสี่ร้อย แปดร้อยนี่
เอาบ่
ตัวนั้น
เบิดอยู่บ่สีแม่นะ
หมดครับบ่ท่าบ่บ่ยังตัว
สิเหลือโพดว่าติ ฮะ
แต่ถังมันก็ยังบ่ได้ท่า
อืม
เออบ่พาไปดอกมีตู้ภายใน
อืม เฮ็ดจังได ไปซอยใส่เอาเมื่อพร้อมกันเลยบ่
ใจออกเมื่อห้องกันเฮ้ยเนี่ยเอาโต๊ะตัวนี้แล้วเนี่ย
อืม
ของตัว
บ่ มันเอาเมื่อฮอดกับมันเม่งนี่บ่ได้ดอกว่าติ
บ่ได้
อ่าโอเคซะ ผู้ใดสิมาขนขึ้นซอย
นี่เหลือสองคน
อืม บูเตียไปถอยรถมาซะ เอามอเตอร์ไซค์ออก
มันจะพ้นขึ้นคือ พ้นกันดีมันจะเป็นเรื่องอะไร
อืม อืม
โอ้โห แบบไหนนี่ บ่ได้ไว้นี่เลยบ่ได้นี่
<laughs>
เงียบไปเครื่องหรอก
เออ
ไม่ไหวเลย
ใส่ ใส่ ใส่ล้อมรดกอันสิงอุ้มอันขนของเนาะโอ้ยเพิ่นปันให้ ปันขายให้บ่ <laughs> เอา ยังไว้ก็บ่เหลือบ่
เอาเมื่อทั้งหมด แต่เบิดเราเจ้าปากแล้วไม่ค่อยขาด เอาไม่เมื่อสองเสือ มันกว้างกว่าของเขา
อืม
เอาตามไม่เสียดายไม่
อืม ยาวเด้ได้แต่กว้าง เดี๋ยวเอานี่ไปเลย
มันยาวสองเมตรเลยเนาะ
อืม
ระวังเสียดแก้วแล้วเต้นเลย
จับเนี่ย
โอ้ กว้างก็ไม่เท่า
ก็
กว้างเมตรหาเส้น
ก็สิได้เจาะอันนี้ตัวนี้หม่องแจมัน
บ่เจาะก็ได้ดอกแม่เขามัดเอาก็ได้เสา
หืมบ่บ่ เจาะกระดานเห็นไหม
โอ้
ไม่อัดเห็นไหม
โหตกปาก
อืมปาด โอ้
อันนี้นะเดี๋ยว มันนั่นแหงแล้ว
สี่ร้อยสามสิบบาท
แอบน้อยไปแล้วนี่
สายผู้ใดแน่สิยกซอยบัดนี้
เด้บ้านอะไรครับ
อืม
ไปไม่ใจหรอก ยกขึ้นแล้วไปยกลงก่อนด้วย
อืม
ว่า ไม่ได้เป็นเรื่องคนนี้ยกลง ก็คือยกลงแค่เราขวดน้อยอยู่แล้ว เรียกว่า นี่
ตัวนี้นะ
กัน จะลงนี่เลย
โอ้ ตัวนี้เอาไปทั้ง สิบ่แล้วมาอีกที่ใจกัน
เป็นเพื่อน
ถ้านะแล้วเดี๋ยวเป็นห้อยเปลี่ยนเป็นเป็น
พลาดแล้วนี่บ่เอาตัวนี้ขึ้นก่อน
เป็นก้อนตัวนี้มันได้
จุดอยู่ได้เนาะ
อืม
จุดงามอยู่
สิบ่ไล่ โก้ โก้
โอ้ยงามกว่านี้เนาะ
ตะแคงบ่เฮ้ย ตะแคงบ่
ง่ายแหล้ว
เพิ่นสิหงายทับกัน มันสิบ่ถลอกหรือ
บ่เป็นหยัง
เอา มันมีกระดาษก็เอาหรือว่าผ้ามาปูก็ได้
เอาผ้ามาปูไปยัง นี่นี่ อันพื้นหนึง
โอ้ยพอเอ้ยมันได้เนาะ
อืม
เก่งอิ่มเลยเนาะ
มีอีกบ่ เอาลูกเอาผ้าไปให้
ไม่ได้ไหม
มีอีกผืนหนึ่งบ่
ฟังบ่ได้ ตูดไปเบิ่งก่อนนี่สิดอก
กระดาษ
กระดาษมันบ่มีแล้ว
ตูดไปเขาได้มันบ่
ห้องหัวไทยไว้บ่
อืม
ตูดไปก็ หาตัวใหม่มาอีกมาห้องเสือตัวตัวนึงมันมีอยู่นี่ เห็นบ่ไหม
อืม
เออนี่เอาตัวตัวนี้ก็ได้ เนาะ ตูดไปที่เดียวใช่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าเอาไว้ใส่ที่ไทยนั่นใส่เอาเลย
นั่นบ่เอาใส่
อืม
เดี๋ยวแต่
อืม
ก็คือรุนแรงเลย
ไปเติมแรงเนาะ ก็ได้
นี่บ่ได้ดอก ไปซื้อ โอ้แห้งดีเลย ธรรมดาเลย
เอาเงินมาไว้ทางนี้ได้
อืมอืม
กินนี่ก็เติมบ่
คนกำลังยังดีคนกำลังยังดี
ครับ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 
นี่อะไรเนาะ
จีกเลยกระดาษนะ
เดี๋ยวไงไงไง
อืม
นักกิเลสเด็ดตัวนี้
ไม่ เบิ่ง
ผ้าเด้ปุเตียถอยไปทางหลังบ่ผ้านะ ผ้าอยู่ใต้ลังกระดาษแม่เอาไปทางหลัง
อ่าก็อยู่นี่ล่ะ
ตูดไปเอา
คือบ่ไว้ทางหลัง
ขึ้นไปกระตูดไปเอาได้ต้อง
เดี๋ยวเบิ่งว่าผมสิไถมาหมดชุดนี่ล่ะเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว
และ
ของหวานของหวาน ระวังเหยียบขอน ป้า
เนี่ยล่างบ่มี
สบายเลยบัดนี้
เรามาโยกทางนี้ใส่ทางนี้
ครับ
นะครับ ยกกระดาษมันก็ต้องทาง
ล้าง
เลื่อน
ล้างบ่มีอันอันแม็กบ่ติ
อืม มันห้องอันนั้นอยู่มันห้องผ่าอยู่ อืม
กันละ
อืม เออซ้ำนั่นแหละพ่อบ่ให้มันหะ สีกันปันใด
ยังได้ขึ้นหนักเลย
บัดนี้เม่งเด้เอาขึ้นแบบใดบัดนี้แต่แข้ง
แค่นี้ก็ขึ้นก็ได้กินแล้วเนาะขึ้นขึ้นมาผีสิเป็นยังเนาะ
บ่
ไปรถเขารถครอบคือแท้
แจ็คแล้วหรือว่าตะแคงข้างทั้งนี้ ซี่เข้าไปนี่
เอาครอบ ครอบเลยก็ได้มา
อ่ะบ่
ดูดิครอบรถ
แล้วแต่
เดี๋ยวตัดไม่อัดลงเลย
เออเออ
เพิ่นสิตัดไม้อัดมาปูก่อน
เอาโต๊ะสองอันเนี่ยมันจะเงินสว่างกินมันทั้งสองอันแล้วบ่นี่
อืม
ว่า
ทงยานี่ล่ะเฮ็ดแล้วล่ะว่าสิเอาเมื่อเพิ่นละขายของละยืมไว้มันละพอในฮอดเฮือน
คักอยู่
บ่แม่นของไอ้ว่างดอกของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าแลกอันนั้นบาดนี้เอาโต๊ะชุดแรกเลยอันอยู่เฮือนน่ะให้มันเลยบ่เอาเมื่ออันนั้น
อ๋อตัวนั้น
ยกให้มัน <laughs> หมื่นกว่าพุ่นเด้อนั่นตัวนั้นชุดนั้น
แพงกว่านี้
เออแพงกว่าสองอันนี้บาดนี้เอาให้ลูกไข่นั่น <laughs> โต๊ะสุดหมองนั่งกินข้าวนะ เดี๋ยวเขาสิบ่มีหมองนั่งกินข้าวกินเหล้าไอ้
กินเหล้าก็กินข้าวก็แซ่บเด้โต๊ะอันนี้กินเหล้าก็แซ่บ
วูดดี้ไป กินเหล้ากระแซบได้โต๊ะนั่นผ้าเขาผ้าปลาอยู่ตลอด
ดูดีไปคือกันวะ
อืม